นี่ก็คือ map ของผมนะครับ ที่ผมได้ทำการสร้างไว้เป็น map ฟุตบอลนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่อันแรกเลยก็แล้วกันครับ แต่ละตัวก็จะมีขีดของตัวเองนะครับ ทุกตัวก็มีกองหน้ากองหลัง กองกลางพวกนี้นะครับ ผมก็ได้ทำโกไว้แล้วนะครับ แล้วก็ทำตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันโดนชนก็คือบินไปครับ นี่ครับ เมื่อเห็นก้อนเมฆสีฟ้าค่ะมันก็จะเดินตามขีดแบบเร็วๆครับ เมื่อกดตัว Q นะครับ มันก็จะ move speed เป็นสูงสุดครับ มาแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกองหลังของเรานะคะ ก็เป็นประมาณนี้ครับ มีเป็นสีฟ้าด้วยครับ เหมือนกันหมดเลยครับแถวๆตรงเนี้ยครับ เรามาดูตรงกัปตันทีมกันดีกว่าครับ กัปตันทีมสีฟ้า เมื่อเห็นบอลมันก็จะเดินวิ่งตามบอลเร็วๆ แล้วก็ชนครับ ส่วนสีชมพูก็เหมือนกันครับ แล้วส่วนกองเชียร์นะครับ เห็นไหมครับก้อนเมฆสีฟ้า นี่ครับ hover ก็ไม่มีอะไรนะ ตัวนี้ครับ ก็เมื่อได้ยินมอเตอร์ไซค์จะบอกว่าดื้อเหมือนเชียร์ของตัวเองครับ อันนี้เมื่อสามวินาทีมันก็จะยิง missile ขึ้นบนฟ้าครับ ส่วนอันนี้ก็คือเหมือนกับอันนูนครับ แต่มันเป็นสีชมพู อันนั้นเป็นสีฟ้าครับ ส่วนตัวนี้ มันจะบอกว่า go มีเครื่องหมาย acting ครับ มา เดี๋ยวเรามาลองดูการชิงแชมป์กันดีกว่า โอ้ ผมลืมไปแล้วครับ บอล ผมจะดูกับบอลด้วยครับ ดูในมุมมองบอลครับว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ จะได้สนุกขึ้นด้วยครับ ไป มา จังหวะนี้นะครับ กัปตันทีมแย่งเหมือนกันแล้วครับ แล้วจากนั้นเหยียบหัวกันเองครับ เอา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 ทำอะไรทำอะไร บินกันแล้วครับ ตอนนี้เหยียบหัวกันเองครับ แล้วจากนั้นก็เดินตามบอลไปเรื่อยๆอยู่ครับ วิ่งตามบอลอยู่ ตอนนี้ โอ้ สีฟ้าชนะเห็นไหมครับ มันบอกว่าทีม blue winner winner คือทีม blue ครับ มา เดี๋ยวเรามาลองอีกรอบหนึ่งกันนะ มาครับ ตอนนี้บินกันไปแล้วครับสองคนเห็นไหมครับ missile ครับ ฝั่งนั้นก็เหมือนกันครับเห็นไหมครับมันบอกว่า go ส่วนอันนั้นก็บอกว่า blue แล้วก็คอยยิง missile สีฟ้าอยู่ครับ นี่กัปตันทีมก็แย่งกันอยู่ครับแย่งบอลเอ้าเอ้าเอ้าเออไม่โดนด้วยครับโอ้ช่วยด้วย อย่างเร็วเลยครับโอ้ทีมของสีชมพูชนะครับ
โอเค เป็นนั้นว่า
เป็นอันว่าเสมอครับ
เสมอกัน โอเคครับ แค่นี้ใช่ไหม
สำหรับแค่นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้กันเลยกันนะครับ
โอเคครับ
แค่เพียงแค่นี้ บ๊ายบาย